สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับผมนวัดช่อง DaTa PANYACHON อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนตัวเลขอารบิกเป็นเลขไทย หรือว่าเปลี่ยนเลขไทยเป็นเลขอารบิคนะครับ ง่ายๆแค่คลิกเดียวนะครับ สมมตินะครับเราเวลาเราทำเอกสารนะครับ เราเวลาเราจะพิมพ์เลขไทยอย่างเงี้ยครับเราต้องเราก็ต้องสลับภาษากลับไปมายุ่งยากนะครับ แต่เราสามารถพิมพ์ตัวเลขเป็นอารบิกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราสามารถคลิกสั่งให้โปรแกรมเปลี่ยนได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปสลับภาษาเปลี่ยนอะไรให้ยุ่งยากนะครับ พิมพ์เป็นตัวเลขอารบิกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับวิธีการนะครับก็คือให้เราก๊อปเอาโค้ดโปรแกรมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดตัวนี้ไว้ภายใต้วิดีโอนี้นะครับ ให้เรานะครับ Copy นะครับ Copy โค้ดนี้เลยนะครับ เมื่อ Copy เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามา Word ของเรานะครับ Microsoft Word นะครับ จากนั้นนะครับไปที่แท็บเมนูมุมมองนะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Macro นะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับหนึ่งครั้ง จะเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็น Macro ของเราจะว่างอยู่นะครับ ให้เราตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ Macro ว่าอะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่อไปก่อนนะครับ ในตัวอย่างผมจะใส่แค่ตัว A นะครับ จากนั้นให้เราคลิกคำว่าสร้างนะครับ เราก็จะได้หน้าต่างของ Macro ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องให้เราใส่โค้ดที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นะครับ ให้เราลบโค้ดเดิมออกนะครับ ลบโค้ดเดิมออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็วางโค้ดที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นะครับ วางแล้วได้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ มาที่เมนูไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ เซฟเสร็จก็กากบาทออกไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็กลับมา Word ของเรานะครับ เรามาทดสอบดูนะครับว่าคำสั่งเราสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็คลิกที่ Macro ขึ้นมาหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นคำสั่งที่ชื่อว่า Arabic to Thai Thai to Arabic นะครับ ให้เราเลือกนะครับ เราจะเอาอารบิกเป็นเลขไทย เราก็เลือกตัวนี้แล้วก็กดเรียกใช้นะครับอ่าก็ได้แล้วนะครับ เราจะเอาไทยเป็นอารบิกนะครับ เราก็คลิกที่เดิมแล้วก็มาเลือกไทย to Arabic แค่นี้นะครับ การเปลี่ยนตัวเลขไทยเป็นอ่าเป็นอารบิก แล้วก็อารบิกเป็นตัวเลขไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเอาเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ